สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผม เพื่อนๆครับ ไก่เนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยงนานๆนะครับผมมันก็จะเริ่มมีอาการเครียดใช่ไหมมีอาการเครียดมีอาการเบื่ออาหารมีอาการกินอาหารเดิมๆแล้วมัน ไม่อ้วน มีอาการกินอาหารเดิมๆแล้วมันไม่อยากกินนะครับผม เราจะมีวิธีไหนที่จะมากระตุ้นความอยากอาหารนะครับแล้วก็ทำให้ไก่อ้วนด้วยนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะลดต้นทุนลงมานิดนึงนะครับผมนี้นะครับก็จะมีสูตรอาหารง่ายๆนะครับผมที่จะมา บอกให้เพื่อนๆนะครับลองใช้กันดูนะครับผมเพื่อช่วยลด ความเครียดของไก่นะครับผมแล้วก็ช่วยกระตุ้นการอยากอาหารนะแล้วก็ช่วยทำให้ไก่เนี่ยอ้วนด้วยนะครับผมก็เป็นสูตรอาหารง่ายๆนะครับกินแล้ว ไก่ค่อนข้างที่จะ สุขภาพดีแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ กระปี้กระเป๋านะทำให้แบบว่า มีความอยากอาหารในมื้อต่อไปนะครับแล้วก็คลายเครียดได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมส่วนผสมนะครับหลักๆง่ายๆนะครับก็จะเป็นส่วนผสมที่เรา มีใช้กันอยู่แล้วในฟาร์มนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงตั้งแต่แม่ไก่นะครับจนถึง ไก่แรกเกิดนะครับจนถึงพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้นะเราก็ต้องมีอาหารแต่ละรุ่นไว้อยู่แล้วนะครับผม โอเคเรามาเตรียมวัตถุดิบอย่างแรกก่อนนะครับผมก็จะเป็น ข้าวโพดบดนะครับบดแตกนะไม่ให้บดละเอียดเนาะนี่นะครับบดผดนะครับ ใส่นะสัก2 ทัพพีก็ได้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว นะครับนี่คือข้าวเปลือกนะครับผม2 ทัพพีเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็จะเป็นหัวอาหาร นี่ หัวอาหารหมู รุ่นนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจะมี พวกวิตามินแร่ธาตุค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับผม ก็จะเป็นสูตรอาหารที่เพื่อนๆเห็นบ่อยๆอยู่แล้วนะครับที่ผมใช้อยู่เนาะ ต่อมานะครับผม เห็นไหมครับนี่คือข้าวสุกนะครับข้าวสุกนะข้าวสุก1 ถุงนะครับ ตัวข้าวสุกเองเนี่ยก็จะมี พลังงานนะครับแล้วข้าวหุงสุกไว้แล้วก็จะย่อยง่ายนะทำให้ไก่เนี่ย อ้วนเร็วด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นตัวชูโรงเลยนะครับผมคือกับข้าวนี่เอง นะครับผมกับข้าวนั่นเองนะกับข้าวที่เราทำกันเนี่ยเราจะปรุงรสอร่อยอยู่แล้วนะครับผมไก่เขาก็มีลิ้นนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรับรสได้ เหมือนกันนะนี่คือในความคิดผมนะ ก็หัวนี่เลย ใส่เข้าไปคือกับข้าวนะครับผมเป็นกับข้าวที่เรากิน นะครับเหลือต่อมื้อเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราก็จะขยำให้หมาอยู่แล้วใช่ไหมครับหลักๆเลยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วที่เขาบอกว่าควรให้ไก่เนี่ยกินอาหารหมาบ้างมันก็แปลได้2อย่างนะคือ1อาหารหมาสำเร็จรูปนะครับผม2นะครับคืออาหารหมาที่เราเตรียมไว้ ให้หมาบ้านๆกินนะครับที่ไม่ใช่อาหารสำเร็จรูปนะ นั่นแหละครับคือบางคนก็จะบอกว่าตอนกลางวันก็ให้ไก่เนี่ย นะครับกินอาหารหมาบ้างนะครับผม1นะครับคือถ้าเกิดเป็นไก่เลี้ยงในสุ่มเนี่ยก็จะเป็นอาหารหมาเม็ด นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไก่ชาวบ้านเนี่ย ที่ปล่อยนะที่ปล่อยวิ่งตามท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยก็เป็นอาหารหมาบ้านไงอาหารหมาบ้านคือกับข้าวที่เรากินเหลือนี่แหละนะครับผมที่ไม่มีก้างไม่มีกระดูกไม่มี กระดูกปลาที่จะไปคาคอไก่ให้เกิดการ สูญเสียไก่ได้นะครับผมก็จะเป็นพวกน้ำแกงอย่างนี้นะน้ำแกงเศษเนื้อนะครับผมเพราะว่าอาหารที่เรากินเหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำแกงเป็นเศษเนื้อเศษผักนะครับที่ทำสุกแล้วนะมันจะเป็นการ ย่อยเร็วนะครับผมและไก่ก็จะรู้สึก รสชาติรู้สึกฟินเหมือนเรากินกับข้าวอร่อยๆนะพอเราได้เปลี่ยนรสชาติบ้างมันก็จะฟินไงไก่เขาก็จะฟินคลายเครียดนะครับผม ก็มายำรวมกันนะครับผม โอเคนี่นะครับแล้วก็ เอามาคลุกเคล้านะครับผมให้มันเข้ากันสักนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปให้ไก่ นะครับจะให้ไก่ที่เราปล่อยไว้กินก็ได้หรือไก่ที่เราขังไว้ ให้ไก่ที่เราขังไว้ในล็อกกินก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูการให้อาหารกันเลยครับว่าไก่จะกินดีแค่ไหน งั้นเรามาดูไก่ในล็อกปล่อยกันเนาะ ไก่ล็อกปล่อยไก่ล็อกขังนะครับผม นี่ฮะโยนไปหนึ่งดอก เอาแย่งกันแล้วครับผมเห็นไหมนี่คือแม่ที่อยู่ข้างนอกนะพอเห็นอย่างนี้เขาก็วิ่งเข้าไปกินนะ แต่เดี๋ยวผมต้องจับแม่สีดำออกนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในล็อกเนาะ ถ้าเราขังรวมกันเดี๋ยวเขาจะตีกันนะครับ แล้วก็เปิดให้ตามล็อกเลย นะครับเปิดให้ตามล็อกเลยนี่ครับเขาก็จะกินของเขาเห็นไหมเขาก็จะกินข้าวสวยกินข้าวสุกเห็นไหมครับกินอาหารเศษอาหารนะฮะที่เขาเบื่อจากการกินข้าวเปลือกอาหารเม็ดเนาะเขาก็จะจิกเศษหมูเศษเนื้อเศษข้าวกินนะครับผมเรามาดูล็อกใหญ่มาก ล็อกใหญ่ครับค่อนข้างที่จะ ตื่นคนหน่อยนะครับผมเพราะว่า พักฟื้นกันไว้อยู่ข้างนอกนะครับ นี่ เขาก็กินนะ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนรสชาตินะของการกินอาหารแต่ละมื้อได้นะครับ นี่ล็อกข้อไก่นะครับผมล็อกข้อไก่แล้วก็ให้ เพื่อให้เขาเปลี่ยน รสชาติอาหารบ้างนะครับเขาก็จะกุ๊กกักเรียกตัวเมียฮะให้มากินกับเขานะครับผม นี่ฮะเห็นข้าวสุกเขาก็จะจิกกินข้าวสุกกินนะเศษอาหารเศษเนื้อหมูอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูพวกพ่อไก่บ้าง นี่นะฮะอันนี้พ่อไก่เห็นไหมครับปกติเขาจะกินเลยนะฮะแต่พอเป็นเศษอาหารอย่างนี้เขาจะกุ๊กกักกุ๊กกักเรียกตัวเมียเห็นไหมครับก็จะแสดงอาการถึงแบบการมีความสุขการอยากจะแบ่งปันนะครับผม เขาก็จะคลายเครียดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโยนหัวอาหารโยนข้าวเปลือกข้าวโพดไปเขาก็จะกินของเขานะครับธรรมดาปกติเนาะถ้าอยู่ในล็อกนะครับ แต่คราวนี้เขาก็จะได้กุ๊กกักเรียกตัวเมียนะครับได้ผ่อนคลายได้ฟื้นสภาพ จิตใจนะครับผม โดยเฉพาะไก่ที่เราจับมาขังสุ่มไว้ใหม่ๆนะครับเราก็ควรจะให้เขาคลายเครียดบ้างนะครับ โดยการให้กินอาหารที่เขา เคยกินตอนโดนปล่อยอยู่เห็นไหมครับเขาก็จะเลือกกินเห็นไหมข้าวสวยเห็นไหมครับ เพราะตอนเขาปล่อยอยู่เขาได้กินอยู่นะเห็นไหมเลือกกิน ข้าวสวยเลือกกินเศษเนื้อหมูเห็นไหมครับ โดนจับมาขังใหม่ๆนะครับผมเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับผมโดนจับมาขังใหม่ๆก็เลือกกินนะครับข้าวสวยก่อนเลยเห็นไหม เลือกกินข้าวสวยเลือกกินเนื้อหมูนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆเก็บหัวอาหารเก็บข้าวโพดเก็บข้าวเปลือกกินที่หลังนะฮะคราวนี้นะครับผมการที่เราเนี่ย ให้อาหารประเภทนี้เนี่ยสำหรับไก่ที่อยู่ในล็อกนะ สำหรับไก่ที่อยู่ในล็อกเนี่ยเราต้องดูปริมาณนะครับผมเราให้เขาแค่พอผ่อนคลายนะครับผมแค่พอผ่อนคลายแค่พอให้ หายอยาก นะครับให้พอรู้รสชาติกับการที่เปลี่ยนอาหารกินนะครับเราอย่าให้เขากินเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าเขากินไม่หมดเนี่ยเหลือค้างคืนเนี่ยอาหารมันจะบูดนะครับแล้วเดี๋ยวเขาลงมากินอีกตอนเช้าเนี่ยก็ทำให้เขาท้องเสียได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากออกกล้องเหรออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราให้เขากินแล้วเหลือตอนกลางคืนเนี่ย พวกมดนะครับผมมดนะครับเขาก็จะมากินอาหารนะครับแล้วก็ทำให้กลายเป็นว่าไปกวนไก่ไปกวนรังไข่นะครับไปกวนรังไก่แล้วได้จะไปกัดไก่แล้วได้นะครับว่าเกิดการเสียหายอีกนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราไปโรยในร้านลูกไก่เนี่ยลูกไก่ก็จะโดนมดกัดแล้วก็เกิดการสูญเสียได้นะครับผมก็เป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะมาบอกกันเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมา ให้เยอะเกินจนเหลือนะครับผมแล้วก็เราก็อย่าให้เขากินบ่อยนะนานๆให้กินครั้งหนึ่งเพื่อที่จะการให้ไก่เนี่ย ติดอาหารประเภทนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็เป็นการฝึกไปในตัวด้วยเวลาเราปล่อยไก่ออกจาก เล้าอนุบาลนะครับหรือว่าล็อกเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกเขาจะได้เก็บเศษอาหารนะครับเวลาเราล้างถ้วยล้างจานแล้วสาดไว้ข้างนอกเป็นกินเป็นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย